ครับวันนี้ก็ อยู่ที่สนามยิงปืน 333 นะครับผมปทุมธานีนะ ก็เอากล้อง ตัวหนึ่งนะไม่ใช่กล้องใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆเป็นกล้องที่ขายดีครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวสักทีนะครับเอามาแนะนำครับ เจ้ากล้อง Strike Eagle นะครับตัว 1-6 ถือคูณ 24 หรือ 1-8 คูณ 24 เนี่ยนะครับมันจะเป็นกล้องที่เขาเรียกกันว่า กล้อง low power variable optics นะครับกล้องพวกนี้นิยมใช้กันมากใน ปืนยาวหรือเป็นปืน M4 นะครับปืนที่ใช้ในระยะยิงประชิดยิงในเมืองอะไรนะครับ กล่าวคือก็คือตัวนี้ถ้าเราตั้ง อัตราขยายเป็น 1 เท่าหรือ 1.1 เท่านะครับแล้วเราเปิดไฟในเส้นเล็งเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นกล้องจุดแดงเลยนะครับก็ยิงในเรียกว่าเป็น close quarter combat ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องยิงระยะไกลขึ้นมาเนี่ยนะครับ อย่างถ้าใช้กระสุนอย่างเป็น 2 3 5.56 เนี่ยก็สามารถจะยืดระยะการยิงได้ถึง 400-600 เมตรเลยนะครับซึ่ง จากตัว Strike Eagle 1-8 คูณ 24 เนี่ยเส้นเล็งก็จะเป็นรุ่น AR BDC 3 นะครับผม AR ก็คือเป็นปืนสำหรับ AR หรือ M4 นะครับ BDC ก็คือเป็น Bullet Drop Compensator นะครับผมขึ้นเส้นเล็งให้ดูนะครับก็มันก็จะเห็นว่าเส้นเล็งพวกนี้มันจะมีขีดเล็งเผื่อนะครับถ้าเราตั้ง ไว้ที่สร้าง zero ไว้ที่100หลานะครับเราจะรู้เลยว่าถ้าเราต้องเล็งเผื่อระยะ200หลา400หลา600หลายิงตรงไหนนะครับผม แล้วก็ด้วยอัตราขยายเนี่ยที่ได้มากสุดถึง8เท่าเนี่ยทำให้การยิงเนี่ยได้ถึง400เนี่ยสบายๆเลยนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้สนามที่เรามาอยู่สนาม333เนี่ยก็ระยะไกลสุดของสนามไรเฟิลคือ200เมตรนะครับผม ก็เมื่อกี้ครูทำการทดสอบยิง เป้าหุ่นคนนะครับวันนี้เนื่องจากฝนตกนะครับไม่อำนวยในการตั้งเป้าตั้งศูนย์ได้เท่าไหร่แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกใช้สนามร่วมนะเราก็เลยทำการทดสอบยิงเป้าหุ่นคนซึ่งก็ผ่านสบายๆนะครับผมครับ ตัวกล้อง Strike Eagle เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเส้นเล็งแบบ second focal plane นะครับก็กล่าวคือถ้าเรา ปรับอัตราขยายเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยตัวเส้นเล็งข้างในมันไม่เปลี่ยนนะครับผมมันการใช้ ระยะเส้นเล็งในการยิงเผื่อเนี่ยก็จะต้องตั้งค่าที่ระยะสูงสุดคือที่8เท่านะครับผม เพื่อจะ ได้ขีดการเผื่อเนี่ยพอดีนะครับผม ก็ กล้องผมว่าก็ ใช้งานง่ายครับ ก็เป็นกล้องซึ่งสำหรับติดปืนอย่างพวกเนี้ย 5.56 23 หรือ 3.8 ถ้าต้องการยิงในระยะที่ ครอบคลุมแค่ 100 ถึง 400 เมตรเนี่ย ตอบโจทย์เลยนะครับผม แล้วก็กล้องเล็กคล่องตัวนะครับ ก็มีไฟอยากจะยิงเป็นกล้องจุดแดงนะครับ ก็ปรับตาใหญ่ไป1เท่านะครับ ก็ตั้งเปิดไฟเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ก็ผมว่าก็เป็นกล้อง ตัวหนึ่งเลยที่สาย CQB เนี่ยชอบนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราก็ มาอยู่กับเรานานแล้ว พี่ๆเพื่อนๆหลายท่านก็รู้จักกันดีเพียงแต่ว่าวันนี้ได้โอกาสก็เอามารีวิวให้ดูว่ามันมีตัวเลือกนอกจาก 1-6 เท่าแล้วก็จะมี 1-8 เท่าตัวนี้ครับผม
ปืนสมัยโบราณ
Impact
แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาเป็นสีข้อเสีย
Impact ครับ ด้วยการตั้งกล้องนะครับ ยิงเป้าหุ่นคนนะครับ ที่สนาม333เนี่ยครับ ระยะ 200 เมตรเนี่ยก็ 5 นัดก็โดน 5 นัดหมดครับผม ก็ ผมว่าความใสของเลนส์เนี่ยโอเคเลยครับ เห็นตัวเป้าชัดเจนในเวลากระทบครับ ก็ ยิงง่ายครับ ก็เป็นตัวเลือกถ้าท่านกำลังหากล้องที่เป็นพวก low power variable optics นะครับ ก็ผมว่าเจ้า Vortex Strike Eagle 1-8x24 ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ ลองเข้ามาชมดูกันครับผม ขอบคุณครับ